สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกี้จะมาสอนโยคะนะคะ เป็น ท่าที่ใช้สมาธินะคะ โดยที่ใช้มือของเรา นะคะ วันนี้นะคะก็จะไม่สอนอะไรเหนื่อยๆเนาะแค่ใช้สมาธิเท่านั้นเองนะคะ ถ้านั่งจะนั่งยังไงก็ได้นะคะ ให้สบายๆแล้วก็ไม่ได้แบบอะไรมากอีกกี้นะคะเลือกที่จะนั่งหน้าท่าขัดสมาธินะคะ วิธีทำนะคะโยคะฝึกสมาธิเนี่ยวันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ท่าที่นับที่ใช้เลขอะค่ะชูนิ้วเอาอย่างเช่น กำมือสองมือขึ้นนะคะ แล้วก็ชูหนึ่งข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งกำนะคะ ชูนิ้วเดียวนะคะท่าหนึ่งสองก็คือชูสองนิ้วอีกข้างหนึ่งก็กำนะคะสลับกันไป3 4นับไปเรื่อยๆค่ะ5 6ชู1นะคะ7ชู2 8ชู3 9ชู4 10ชู2มือ ก็แบบนี้นะคะแล้วก็10นะคะ9 8 7 6 6นิ้วเดียวนะคะ5 4 3 2 1 0
ดูวิวดูวิว
ต่อไปนะคะเรามาฝึกแบบ เร็วๆกันดีกว่าอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เนาะใครได้บ้างคะใครได้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เย้ ถอยหลังไม่ค่อยได้ แต่ก็จะติดตรง6อีกกี้ก็ชอบ6แบบนี้เอ้ย6แบบนี้นะคะ ว่าชินมาแล้วไงอีกรอบหนึ่งนะคะ1 2 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รอบนี้ดู ช้ากว่าอ่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเค ถ้าใครได้แล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าทำได้แล้วนะคะก็จะได้รู้นะ ถ้าพวกนี้นะคะก็จะฝึกสมาธิของเราด้วยนะคะ ว่าให้แบบมีสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย